โอ้ยซื้อ
ด้านนี้แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะหรือจะไหว้ผู้ใหญ่ก็หกสิบบาทก็ได้ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยจ้าไปละร้อยเดียวจ้ะ
หืม อันนี้อะไรวังพญานาคเหรอ
อันนี้หลวงพ่อพุทธปางป่าเลไลนะคะหลวงพ่อปางค่ะ
อ๋อครับวังพญานาคอยู่ไหนอะครับ
พญานาคเดี๋ยวออกด้านนี้แล้วเลี้ยวซ้ายตรงขึ้นบันไดเลยนะคะ
อ๋อ
ยังไม่ต้องรีบนะคะข้างบนคนแน่นค่ะ
คนเยอะเลยเนี่ย
เดินหาอะไรทานไปก่อนค่ะ ไหว้หลวงพ่อด้านหน้าเลยนะคะช่วยเว้นระยะด้วยนะคะ
เว้นระยะห่าง
ช่วยเว้นระยะห่างด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ เลยค่ะ
คนเยอะมากวันนี้ เออเยอะสุดๆ อ้าว คุณยาย
แล้วก็แถวหลังเข้านะครับแถวหน้าหลบนะครับซ้ายขวานะครับซ้ายขวาให้ เข้ามา นะครับ ครับขออนุญาตนะครับรบกวนนะครับ ให้แถวหลังเข้าด้วยนะครับ สาธุครับ ครับท่านขยับไปที่เดิมนิดนะครับอย่าไกลนะครับเดี๋ยวจะได้พรมน้ำมนต์ทั่วถึงนะครับ พระคุณเจ้าจะได้สวดสาวซ้อนให้นะครับ ครับพนมมือขึ้นนะครับตั้งใจสวดน้ำในใจนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษและครูบาอาจารย์ด้วยครับ
คนเยอะจังอะ
ปีชงแก้ปีชงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงอันนี้ได้เลยนะคะ สะเดาะเคราะห์แก้ปีชงอันนี้ได้เลยค่ะ ปีชงแก้สะเดาะเคราะห์ปีชงอันนี้ได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรใส่ไปเถอะ โทษครับผม